สวัสดีครับ อยู่Crypto Senpai นะครับ ในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูระบบประมูลนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยประมูลเนี่ยก็อาจจะงงและสับสนและกังวลกันอยู่บ้างนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมจะพามาบอกตั้งแต่ตอนที่ตอนแรกเลยที่ของมันลงขาย นะครับผมอย่างตอนแรก Dragonfire Ring ใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นกำลังขายอยู่นะครับ ราคาเปิดมาที่คนตั้งขายเนี่ย เจ้าของก็ตั้งอยู่หกหมื่น หกหมื่นสี่นะครับ แล้วก็มีคนนี้ครับ บี ที ที เจ เนี่ยมาแสดงความจำนงว่าต้องการ สินค้าตัวนี้นะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยมันก็จะนับไปเรื่อยๆ เวลาตั้งตั้งแต่ตอนที่เราเอาลงประมูลน่ะ มันคือหกชั่วโมง นะครับหกชั่วโมงไป พอครบหกชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปสู่การทางขวามือตรงนี้ครับผมกำลังประมูลลับ ตรงนี้ครับคนที่เข้ามาประมูลลับตรงนี้ได้เนี่ยเฉพาะ จะเป็นเฉพาะคนที่เคยเสนอราคาตั้งแต่ครั้งแรกไว้ในช่วงหกชั่วโมงแรก คนที่มีสิทธิ์เข้ามาประมูลลับได้คือเฉพาะคนที่มีเสนอราคาตรงนี้ไว้นะ นะครับ การประมูลลับตรงนี้ครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเป็นการประมูลแบบที่ไม่มีใครเห็นยอดประมูลนะอย่างเนี้ยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะโซซุยเนี่ยโซซุยเขาประมูลลับเอาไว้ลงราคาไปแล้วไม่รู้นะครับผมไม่มีใครรู้คนอื่นไม่เห็นนะครับ เรื่องการประมูลลับตรงนี้เนี่ยใครลงเอาไว้อะครับมันจะสามารถจบได้เลยเหมือนกัน นะคือถ้าใครลงราคาไว้สูงสุดอะพอจบระยะเวลาประมูลลับตรงนี้ยี่สิบสองนาทีทางขวามือตรงนี้ครับพอจบแล้วเนี่ยคนที่ได้ราคาคนที่ลงราคาสูงสุดก็จะได้รับสินค้าชิ้นนั้นไปเลยนะครับผม โอเคครับฉะนั้นตรงนี้ครับพอดูเนี่ยเลโอเลโอเนี่ยมาเสนอราคาที่ประมูลรับเป็นคนที่สองแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้มันต้องวัดใจกันว่าโซซุยไม่รู้ว่าเลโอเสนอราคามาเท่าไหร่เลโอเลโอก็ไม่รู้ว่าโซซุย เสนอราคาเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็ประเมินคร่าวๆนะณตรงนี้เนี่ยเท่าที่เข้าใจคือเลโอเลโอเสนอสูงกว่าโซซุย นะครับฉะนั้นเนี่ยโซซุยก็ต้องมาวัดใจแล้วแหละว่าจะเสนอเท่าไหร่ยังไงดีแต่มันมีอีกหนึ่งเงื่อนไขสมมุติโซซุยตัดสินใจประมูลเสนอราคาระดับสูงสุดเห็นไหมข้างล่างตรงนี้ครับหกแสนแปดหมื่น นะครับก็ได้โซซุยเสนอตรงนี้มาก็ได้แต่แล้วระบบมันจะตัดสินยังไงล่ะสมมุติเรโอเลโอก็เสนอ หกแสนแปดหมื่น เหมือนกันระบบมันจะนับตอนที่พอครบเวลาประมูลลับ ยี่สิบเอ็ดนาทีตรงนี้พอครบเวลาปุ๊บนะมันจะเอาทุกคนที่เสนอราคา หกแสนแปดหมื่น เนี่ยครับไปประมูล วี เอส ไปประมูลแข่งกันนะครับแบบที่เราเห็นน่ะที่มันมีประมูล วี เอส เด้งขึ้นมาไล่คนอื่นมาเชียร์มาลองแทงได้ว่าใครจะชนะไปอะครับผมเงื่อนไขมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับผมประมูล วี เอส ที่ผมบอก นะเป็น auction แบบนี้ทางขวามือเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยราคาเท่ากันหมดเลยเห็นป่ะ อันนี้ผมเดาว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ยน่าจะเป็นราคาสูงสุดตอนที่ประมูลลับอะครับ ทุกคนที่เสนอราคาสูงสุดตอนประมูลลับเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เข้ามาประมูล วี เอส เห็นไหมครับทางซ้ายทางขวาเนี่ย แล้วก็สิทธิ์ครั้งที่สิทธิ์ในการเสนอราคาคือได้คนละห้าครั้งเท่ากันนะครับ เสนอได้ขั้นต่ำทีละห้าร้อยนะครับผม นะก็แข่งกันไปตามลำดับส่วนผู้ชมก็เนี่ยครับมาแทงได้ว่าใครจะเข้าวินไปในการประมูลนี้นะครับผมยิ่งแทงเร็วตั้งแต่ต้นต้นเกมอย่างเงี้ยแล้วเราชนะเราก็จะได้ยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะ ลองดูนะครับผม นี่ประมูลเอาหนังสือกันเต็มที่เลยอันนี้ฝั่งชิวนี่หนังสือเป็นโล่เหรออ๋อโอเคของพระใช่ไหมเนี่ยพระวิสาปะอ๋อคลาสทั้งหมด โอเคครับ นี่นะครับระบบการประมูลเนาะเผื่อใครสนใจจะเข้ามาประมูลก็ลองดูตามนี้ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะ Crypto Senpai ในเกม RO X Next Generation ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน บาย